สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาต่อในส่วนของการอินทิเกรตหลายชั้น ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของการประยุกต์ของการอินทิเกรตสองชั้นนั่นเอง ปกติแล้วครับการอินทิเกรตสองชั้นนะครับมักจะประยุกต์ใช้กับการหาพื้นที่บริเวณระนาบ ซึ่งลักษณะของพื้นที่บริเวณระนาบเนี่ยนะครับมักจะมีในส่วนของฟังก์ชันที่ประกอบไปด้วยค่า x และก็ค่า y ซึ่งปกติแล้วครับการอินทิเกรตตัวนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ในส่วนของการหาพื้นที่หรือหาปริมาตรของทรงตันภายใต้พื้นผิวที่กำหนดนั่นเอง ปกติแล้วครับการอินทิเกรตสองชั้นเนี่ยนะครับมักจะใช้ในกรณีนี้นะครับก็คือถ้าเป็นกรณีที่เราต้องการหาพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับเราก็ทำการอินทิเกรตมันเข้าไปครับแต่ทีนี้ครับการอินทิเกรตตัวนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะอินทิเกรตเทียบ x ก่อนแล้วก็มาอินทิเกรตเทียบ y หรือเราจะอินทิเกรตเทียบ y ก่อนแล้วมาอินทิเกรตเทียบ x ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นผิวด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับลักษณะเส้นของรูปด้วยครับว่าลักษณะเส้นของรูปหรือพื้นผิวบริเวณของรูปเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะแบบไหน ซึ่งในทางปฏิบัติครับเราก็จะใช้ในส่วนของสมการตัวนี้นะครับนั่นก็คือพื้นที่ใดๆหรือว่าค่า a ก็คือเป็นการอินทิเกรตสองชั้นของพื้นที่ ดี เอ นั่นเองนะฮะซึ่งตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงอีกทีนึงนะครับว่าเราจะมีหลักการทำกันอย่างไรบ้างสำหรับกรณีที่เราทราบกันไปแล้วครับว่าปกติแล้วครับถ้าพื้นผิวหรือพื้นที่เนี่ยนะครับมันเป็นรูปในลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราสามารถอินทิเกรตเทียบ y ก่อนแล้วมาอินทิเกรตเทียบ x หรือเราจะอินทิเกรตเทียบ x ก่อนแล้วมาอินทิเกรตเทียบ y ก็ได้ครับในกรณีนี้เราเราสามารถสลับกันได้ถ้าเป็นกรณีที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่านั้นแต่ถ้าเป็นรูปร่างอย่างอื่นนะครับเราไม่สามารถที่จะใช้ทฤษฎีนี้ได้นะครับมาดูกรณีแบบที่หนึ่งนะครับถ้าเป็นแบบที่หนึ่งเนี่ยนะครับลองสังเกตรูปภาพดูครับรูปภาพเนี่ยนะครับจะสังเกตนะครับในแนวแกน y เนี่ยนะครับเป็นลักษณะของเส้นโค้งนะฮะในแนวแกน y เป็นลักษณะของเส้นโค้งแต่ขอบเขตในลักษณะของแกน x เนี่ยนะครับมันเป็นในลักษณะที่เป็นแนวตรงหรือเป็นขอบเขตที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ครับเรามักจะอินทิเกรตชั้นในนะครับก็คืออินทิเกรตเทียบตัวนี้นะครับก็คืออินทิเกรตเทียบ y ก่อนเนื่องจากว่าในลักษณะของแกน y เนี่ยนะครับมันเป็นมันเป็นค่าที่มันไม่คงที่นะฮะแล้วก็จากนั้นนะครับเราก็จะมาอินทิเกรตเทียบ x นะครับซึ่งอินทิเกรตเทียบ x ก็คือจากขอบ A ไปยันขอบ B นั่นเองอันนี้ก็คือจะเป็นรูปร่างในลักษณะของแบบที่หนึ่งครับเราก็จะดูครับว่าพื้นที่ตรงไหนหรือว่าเส้นโค้งตรงไหนนะครับมันไม่คงที่นะครับเราจะเอามาอินทิเกรตก่อนนะครับ มาดูแบบที่สองครับ อย่างแบบที่สองเนี่ยนะครับจะสังเกตครับในแนวแกน x นะครับหรือแนวแกนนอนเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะของเส้นโค้งครับแต่ในลักษณะของแกนตั้งนะครับที่กระทำต่อแกนตั้งเนี่ยนะครับมันเป็นเส้นที่คงที่ครับ เพราะฉะนั้นในลักษณะนี้นะครับเราเลยอินทิเกรตเทียบ x ก่อนนะครับแล้วจากนั้นก็มาอินทิเกรตเทียบ y นะครับเราก็จะได้ในส่วนของพื้นที่บริเวณ s ตรงนี้ออกมา ซึ่งตัวนี้ครับถ้าผมจะแนะนำอย่างหนึ่งว่าถ้าสมมุติว่าอยากรู้ว่าอินทิเกรตเทียบอะไรนะครับให้ลองวาดภาพดูนะครับแล้วเราจะรู้ครับว่าเราควรจะอินทิเกรตเทียบอะไรก่อน เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะครับผมจะยกตัวอย่างตัวนี้ให้ดูนะครับ สมมุตินะครับผมต้องการหาพื้นที่ S นะครับผมก็เลยใช้ในส่วนของการอินทิเกรตสองชั้นเพื่อหาพื้นที่ S แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพื้นที่ S ตัวนี้นะครับมันอยู่ระหว่างพื้นที่ที่เป็นพาราโบลา y เท่ากับ ศูนย์จุดห้า x กำลังสองและก็เป็นในลักษณะของเส้นตรงก็คือ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับผมก็เลยลองวาดภาพดูครับซึ่งลักษณะภาพนะครับก็คือจะได้ประมาณนี้ ในส่วนของเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของพาราโบลานะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ y เท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณด้วย x ยกกำลังสองนะครับ และในส่วนของเส้นตรงหรือเส้นสีส้มตัวนี้นะครับก็คือ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะครับเพราะฉะนั้นคำถามเขาถามว่าต้องการหาพื้นที่บริเวณที่อยู่ระหว่างไอ้สอง กราฟเส้นตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ระหว่างพาราโบลากับเส้นตรงนะครับเราต้องการหาพื้นที่แรงเงาหรือพื้นที่บริเวณสีเหลืองตรงนี้นะครับ แต่ปกติแล้วครับถ้าสมมุติว่าเส้นมันเป็นเส้นที่ที่เราหาง่ายๆอย่างเช่นเป็นทรงกลมหรือว่าเป็นในลักษณะของสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอันนี้เราสามารถใช้สูตรที่เราท่องท่องกันได้อยู่แล้วครับแต่ว่าถ้ากรณีนี้ครับมันเป็นเส้นโค้งเนี่ยนะครับเราก็ ไม่สามารถที่จะใช้ในส่วนของสูตรสี่เหลี่ยมอ่าสูตรในเรื่องของสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมได้ครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้ครับเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาในส่วนของการอินทิเกรตออกมา อ่าทีนี้ล่ะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะ มีขอบเขตณบริเวณไหนนะครับลองสังเกตดูครับค่า y เท่ากับ ศูนย์จุดห้า x กำลังสองและอีกค่าหนึ่งครับค่า y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ซึ่งตรงนี้นะครับค่า y นะครับมันมีค่าเท่ากันนะครับมันมีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นค่า y มันเหมือนกันมีค่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจับสองตัวนี้มาเท่ากันได้เลยนะครับอ่าเพื่อที่จะทำไมเพื่อที่ที่จะหาว่า x เนี่ยนะครับมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ซึ่งเราจะสังเกตนะครับมันมีจุดตัดอยู่ครับนะในสองกราฟตัวนี้มันจะมีจุดตัดอยู่เพราะฉะนั้นเราอยากรู้ครับจุดตัดณบริเวณนี้นะครับ สองตัวนี้นะครับมันจะมีค่า x เนี่ยนะครับเท่ากับเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมเลยจับเท่าอ่า ศูนย์จุดห้า x กำลังสองแล้วก็ สอง เอ็กซ์ เนี่ยนะครับนะมาเท่ากันนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นค่า y เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมเลยแก้สมการตัวนี้ออกมาครับเพื่อหาค่า x นะครับย้ายย้ายข้างนะครับแล้วก็แยกวงเล็บนะครับนะดึง ศูนย์จุดห้า x ออกนะครับด้านในก็คือจะเหลือเท่ากับ x ลบสี่นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบครับก็คือจุดตัดนะครับก็คือมี x เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับศูนย์แล้วก็ x มีค่าเท่ากับสี่นั่นเองเพราะฉะนั้นในคำตอบตัวนี้นะครับค่า x มีค่าเท่ากับสองค่าก็คือมีศูนย์กับสี่เพราะฉะนั้นณจุดตัดนะครับ x นะครับเลยมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับแล้วก็ y นะครับมีค่าเท่ากับอ่าโทษทีครับ x มีค่าเท่ากับศูนย์แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ x ก็คือมีค่าเท่ากับสี่นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นกรณีนี้ครับเราก็รู้แล้วครับว่า ขอบเขตที่เราสนใจนะครับมันอยู่ระหว่างนะครับ x เนี่ยนะครับอยู่ระหว่างศูนย์ถึงสี่ครับ อ่าทีนี้เราก็ลองไปพิจารณาครับในส่วนของค่า y นะครับค่า y มันมีอยู่ด้วยกันสองเส้นนะครับมีเส้นบนแล้วก็เส้นล่างนะครับในขอบเขตในพื้นที่สีเหลืองตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นในขอบเขตบนนะครับมันเป็นเส้นของ สอง เอ็กซ์ ส่วนด้านล่างเนี่ยครับเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับเป็น เส้นของ ศูนย์จุดห้า x กำลังสองเพราะฉะนั้นกรณีนี้ครับผมก็เลยต้องอินทิเกรตนะครับเทียบ y นะครับโดยที่ไอ้เส้นด้านล่างนะครับก็คือ ศูนย์จุดห้า x เนี่ยนะครับมัน x กำลังสองเนี่ยนะครับอยู่ด้านล่างส่วนด้านบนนะครับก็คือเป็น สอง เอ็กซ์ นั่นเองนะครับเราพิจารณาเหมือนเดิมครับว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับเส้นไหนอยู่ล่างเราก็ให้อินทิเกรตตัวนั้นมันอยู่ขอบล่างนะครับส่วนเส้นไหนอยู่ด้านบนก็คือจะให้ตัวนั้นนะครับอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับ อ่าอินทิเกรตเทียบ y เสร็จปุ๊บเราก็มาอินทิเกรตเทียบ x ต่อนะครับจากศูนย์ถึงสี่ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยครับอินทิเกรตเทียบ y ก่อนนะครับอ่าในส่วนของอักษรสีแดงตัวนี้นะครับผมทำ mark สีแดงไว้อินทิเกรตเทียบ y ครับนะ อินทิเกรตชนนะนะครับตรงนี้เราก็จะได้ค่า y ออกมานะครับ ขอบเขตตั้งแต่ สอง เอ็กซ์ นะครับนะ ในลักษณะนะครับตัวนี้นะครับตั้งแต่นะครับ ศูนย์จุดห้า x กำลังสองจนถึง สอง เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นนะครับแทน สอง เอ็กซ์ ลงไปแทน ศูนย์จุดห้า x กำลังสองลงไปแล้วจับลบกันนะครับก็จะได้ก้อนนี้ออกมานะฮะ แล้วก็ถัดมานะครับเราได้ก้อนตัวในออกมาแล้วนะครับก็อินทิเกรตเทียบอีกชั้นหนึ่งนะครับก็คืออินทิเกรตเทียบ x จากศูนย์ถึงสี่นะครับ อ่านะฮะ อินทิเกรต สอง เอ็กซ์ นะครับผมก็จะได้สองนะครับสองเป็นค่าคงที่อินทิเกรต x ตัวนี้นะครับผมก็เลยได้เท่ากับ x กำลังสองส่วนสองนะครับ แล้วก็อินทิเกรต ศูนย์จุดห้า x กำลังสองนะครับ ศูนย์จุดห้า เป็นค่าคงที่ครับดึงออกได้นะครับแล้วก็อินทิเกรตของ x กำลังสองผมก็จะได้ x กำลังสามส่วนสามนะครับจากศูนย์ถึงสี่นะครับเพราะฉะนั้นผลต่างตัวนี้ผมแทนสี่ลงไปแทนศูนย์ลงไปแล้วจับลบกันนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้นะครับก็คือสิบหกลบด้วยสามสิบสองส่วนสามนั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือเป็นพื้นที่นะครับที่เราหามาได้นะครับสิบหกลบสามสิบสองส่วนสามเนี่ยครับก็คือพื้นที่บริเวณ สีเหลืองตัวนี้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นในข้อนี้นะครับก็คือตอบเท่านี้นะครับ มาดูตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าเป็นการหาพื้นที่เหมือนกันครับก็คือหาพื้นที่ S นะครับที่อยู่ระหว่างเส้นพาราโบลา y เท่ากับ x กำลังสองและก็อีกตัวหนึ่งก็คือ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกสาม ก่อนอื่นครับลองวาดภาพดูก่อนครับนะ ก็ภาพก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับในส่วนของเส้นโค้งตัวนี้นะครับเป็นของพาราโบลานะครับก็คือ y เท่ากับ x กำลังสองนะครับและในส่วนของเส้นตรงตัวนี้นะครับ อ่าเส้นสีส้มตัวนี้นะครับก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกสามนั่นเองนะฮะ อ่าทีนี้จากกราฟเนี่ยนะครับเราจะเราจะสังเกตนะครับว่ามันมีจุดตัดอยู่ด้วยกันสองจุด นะครับมีจุดตัดอยู่ด้วยกันสองจุดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาครับว่ามันตัดกันนะครับที่ x ที่เท่าไหร่นะครับ อ่าเนื่องจากว่ากรณีนี้นะครับ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ y เท่าอ่าโทษทีครับ y เท่ากับ x กำลังสองแล้วก็ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกสามเนี่ยนะครับมันเป็นค่า y เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยจับ x กำลังสองกับ สอง เอ็กซ์ บวกสามเนี่ยนะครับมันเท่ากันเพื่อที่จะเพื่อที่จะหาจุดตัดครับว่า x นะครับที่มันอยู่ตรงเนี้ยนะครับที่เป็นจุดตัดเนี่ยนะครับ x มันควรจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยย้ายสมการนะครับตรงนี้นะครับย้ายสมการไปนะครับเครื่องหมายเป็นลบจากนั้นนะครับผมก็แยกวงเล็บครับซึ่งตัวนี้นะครับผมแยกวงเล็บได้นะครับก็คือเป็น x บวกหนึ่งกับ x ลบสามนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นคำตอบตัวนี้นะครับของผมผมก็จะได้ x เท่ากับลบหนึ่ง แล้วก็ x เท่ากับสามนะครับ อ่าทีนี้เราก็ทราบแล้วครับว่าที่จุดตัดนะครับก็คือเป็น x เท่ากับลบหนึ่งแล้วก็จุดตัดอีกตัวหนึ่งก็คือ x เท่ากับ สามนั่นเองนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นณจุดตัดตรงนี้นะครับเราก็จะได้แล้วครับในส่วนของการอินทิเกรตนะครับ อ่าทีนี้อินทิเกรตเทียบเนี่ยนะครับเราสังเกตนะครับเนื่องจากว่าเราทราบขอบนะครับของ x นะครับแต่ในส่วนของ y เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะไม่คงที่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องอินทิเกรตเทียบ y ก่อนแล้วก็ค่อยมาอินทิเกรตเทียบ x ทีหลัง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ดูครับเราควรที่จะเอาขอบไหนเป็นขอบล่างขอบไหนเป็นขอบบนในส่วนของ y นะครับก็พิจารณาเส้นล่ะฮะ เส้นสี ฟ้านะครับอยู่ล่างเส้นสี ส้มนะครับอยู่ด้านบนเส้นสีฟ้าเป็นของ x กำลังสองส่วนเส้นด้านบนนะครับเป็นของ สอง เอ็กซ์ บวกด้วยสามเพราะฉะนั้นการอินทิเกรตนะครับเทียบกับ y ก็คือเราจะให้ x กำลังสองอยู่ล่างแล้วก็ สอง เอ็กซ์ บวกสามอยู่ด้านบนนะครับอินทิเกรตเทียบกับ y จากนั้นเราก็มาอินทิเกรตเทียบ x ต่อนะครับจากลบสามจนถึงไอ้ลบหนึ่งจนถึงสามนั่นเองนะฮะ จากนั้นนะครับเราก็อินทิเกรตเทียบ y ครับ อินทิเกรตชนตัวนี้ได้ค่า y ครับจาก สอง เอ็กซ์ จาก x กำลังสองจนถึง สอง เอ็กซ์ บวกสามนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้ผมก็จะได้ สอง เอ็กซ์ บวกสามลบ x กำลังสองนั่นเองนะครับได้ก้อนนี้ออกมา เอาก้อนนี้นะครับมาอินทิเกรตต่อนะครับนะก็อินทิเกรต สอง เอ็กซ์ นะครับผมก็จะได้สองนะครับคูณด้วย x กำลังสองส่วนสอง อินทิเกรตของสามนะครับผมก็จะได้ สาม เอ็กซ์ แล้วก็อินทิเกรตของ x กำลังสองผมก็จะได้เท่ากับ x กำลังสามส่วนสาม จากลบหนึ่งจนถึงสามครับเพราะฉะนั้นผมแทนสามลงไปแทนลบหนึ่งลงไปในค่า x นะครับแล้วก็จับลบกันนะครับ คำตอบที่ได้นะครับถ้าสมมุติว่าคิดเลขออกมาแล้วนะครับจับลบกันปุ๊บเนี่ยนะฮะคำตอบที่ได้ก็คือจะได้เท่ากับเก้าบวกด้วยห้าส่วนสามนั่นเองนะครับ อ่าอย่างนี้ก็คือจะเป็นการหาพื้นที่นะครับซึ่งตัวนี้นะครับการหาพื้นที่เนี่ยนะครับก็คือจะมีวิธีการทำแบบนี้แหละครับก็คือเราจะต้องหาขอบเขตมันออกมาณจุดตัดของมันนะครับแล้วก็ในเรื่องของการอินทิเกรตเทียบ x หรือเทียบ y ก่อนเนี่ยนะครับเราก็ลองลองวาดภาพดูครับ อ่าทีนี้ครับในลักษณะตัวนี้นะครับถ้าสมมุติว่าณจุดใดๆก็แล้วแต่นะครับอ่าทีนี้เนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการหาปริมาตรของทรงตันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยปริมาตรของทรงตันตัวนี้นะครับถ้าโดเมนนะครับตัวนี้นะครับมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะครับ การหาปริมาตรตัวนี้นะครับเราสามารถอินทิเกรตเทียบอะไรก่อนก็ได้นะครับคำตอบจะได้เหมือนกันนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยอาจจะต้องสังเกตนิดนึงว่า ปริมาตรตัวนั้นนะครับมันเป็นในลักษณะของโดเมนเนี่ยนะครับหรือว่ารูปร่างด้านล่างเนี่ยนะครับมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือไม่นะครับถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็สามารถอินทิเกรตเทียบ อะไรก่อนก็ได้นะครับอาจจะอินทิเกรตเทียบ y ก่อนแล้วมาเทียบ x หรืออินทิเกรตเทียบ x ก่อนแล้วก็มาเทียบ y ก็ได้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยมี ไอ้โจทย์ให้ดูนะฮะอันนี้ก็คือพูดเหมือนเดิมแหละครับถ้าสมมุติว่ามันเป็นในลักษณะของค่า y ไม่คงที่เนี่ยนะครับเราก็จะต้องอินทิเกรตเทียบ y ก่อนนะครับแล้วก็มาอินทิเกรตเทียบ x แต่ถ้าสมมุติว่า x มันไม่คงที่นะครับเราก็อินทิเกรตเทียบ x ก่อนแล้วก็มาอินทิเกรตเทียบ y นะฮะ อ่าทีนี้ครับลองดูครับ ข้อนี้ฮะ เขาให้หาปริมาตรรูปทรง พีระมิดนะครับอ่าเป็นเป็นรูปทรงอะไรก็ไม่รู้ครับเป็นลักษณะรูปทรงสามมิติที่ปิดล้อมด้วยระนาบเนี่ยนะครับอ่าลองดูครับระนาบอันนึงเนี่ยนะครับ x เท่ากับศูนย์แล้วก็ x เท่ากับหนึ่งอ่ะจินตนาการครับ x เท่ากับศูนย์ x เท่ากับหนึ่งนะครับและอีกตัวหนึ่งค่า y ก็คือ y เท่ากับศูนย์แล้วก็ y เท่ากับสองนะครับถ้าเราลองวาดภาพจริงๆแล้วเนี่ยครับบริเวณตรงนี้นะครับอ่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับนะ อ่าแต่ทีนี้ครับในส่วนของแกน z เนี่ยนะครับมันเขาบอกเป็นฟังก์ชันมาให้นะครับก็คือ สิบสอง ลบด้วย สี่ เอ็กซ์ บวก สอง วาย นะครับ อ่าบังเอิญค่า x ค่า y มันเป็นในลักษณะที่เป็น ผืนผ้านะครับเป็นรูปผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพราะฉะนั้นเราจะอินทิเกรตเทียบ x ก่อนแล้วไปอินทิเกรตเทียบ y หรืออินทิเกรตเทียบ y ก่อนแล้วไปอินทิเกรตเทียบ x นะครับก็ได้นะครับคำตอบมันจะต้องได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมจะทำทั้งสองวิธีเลยเพื่อพิสูจน์ว่าไอ้ข้อนี้นะครับเราสามารถหาปริมาตรได้ ทั้งสองวิธีเลยแต่เวลาในทางปฏิบัติจริงๆเราก็เลือกแค่วิธีเดียวก็ได้ครับ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับมันถูกต้องหรือไม่เราก็เทียบทั้งคู่เลยก็ได้ครับถ้าเทียบทั้งคู่แล้วคำตอบมันได้เท่ากันก็ ถือว่ามีโอกาสที่ข้อนี้นะครับจะทำถูกแต่ถ้าว่าถ้าสมมุติว่าอินทิเกรต แล้วนะครับทั้งสองวิธีมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้อาจจะต้องพิจารณานะครับว่ามันมีอันใดอันหนึ่งที่ผิดแล้วล่ะนะครับ อ่าเพราะนั้นนะครับอันนี้นะครับผมก็เลยลองอินทิเกรตเทียบ y ก่อนแล้วก็มาอินทิเกรตเทียบ x นะครับซึ่งอินทิเกรตเทียบ y เนี่ยครับก็อยู่ระหว่างศูนย์ถึงสองและอินทิเกรตเทียบ x ก็คือศูนย์ถึงหนึ่งซึ่งตรงนี้นะครับผมเอามาจากตรงนี้แหละครับนะฮะ อ่ามีขอบเขตให้นะครับอินทิเกรตได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอินทิเกรตเทียบ y ก่อนนะครับ อินทิเกรตเทียบ y นะครับอินทิเกรตของสิบสองจะได้ สิบสอง วาย นะครับอินทิเกรต สี่ เอ็กซ์ นะครับผมจะได้ สี่ เอ็กซ์ วาย นะครับแล้วก็อินทิเกรตของ สอง วาย นะครับผมก็จะได้สองแล้วก็ y กำลังสองส่วนสองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับผมแทนสองลงไปแทนศูนย์ลงไปแล้วจับลบกันนะครับแต่บังเอิญว่าแทนศูนย์ลงไปแล้วมันได้ศูนย์ผมก็เลยอ่าตรงนี้ก็เลยไม่ได้เขียนนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบในก้อนด้านในก็คือเป็นยี่สิบแปดลบด้วย แปด เอ็กซ์ นั่นเอง จากนั้นนะครับเอาไอ้ก้อนด้านในตัวนี้นะครับมาอินทิเกรตเทียบ x ต่อนะครับ อินทิเกรตเทียบตัวนี้นะครับอ่าอินทิเกรตของยี่สิบแปดจะได้ ยี่สิบแปด เอ็กซ์ แล้วก็อินทิเกรตของ แปด เอ็กซ์ ผมได้เท่ากับ แปด คูณด้วย x กำลังสองส่วนสองนะครับจากศูนย์ถึงหนึ่งนะครับอ่าแทนหนึ่งลงไปแทนศูนย์ลงไปแล้วจับลบกันนะครับ อ่าคำตอบที่ได้ก็คือมีพื้นที่เท่ากับ ยี่สิบสี่ นั่นเองแสดงว่าปริมาตรตัวนี้นะครับมีมีลักษณะของปริมาตรก็คือยี่สิบสี่นั่นเองนะครับ อ่าทีนี้ผมอยากรู้ว่าเออมันมันถูกหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะลองอีกอันนึงนะครับจะผมจะลองอินทิเกรตเทียบ x ก่อนนะครับ แล้วก็มาอินทิเกรตเทียบ y นะครับ ถ้าตรงนี้มันเป็นในลักษณะของโดเมนที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าจริงๆคำตอบจะต้องได้เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับผมก็เลยลองอีกอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าอินทิเกรตตรงนี้ผมอินทิเกรตเทียบ x ก่อนนะครับ แล้วก็มาอินทิเกรตเทียบ y นะฮะอินทิเกรตเทียบ x จากศูนย์ถึงหนึ่งอินทิเกรตเทียบ y จากศูนย์ถึงสองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นอินทิเกรตเทียบ x ก้อนด้านในก่อนเลยครับอ่าอินทิเกรตเทียบ x นะครับอ่าก้อนแรกนะครับ สิบสอง x นะครับนะได้ สิบสองอ่าตรงนี้นะครับอ่าอินทิเกรตสิบสองเนี่ยนะครับได้ สิบสอง x อินทิเกรตสิบอ่าอินทิเกรตของ สี่ x นะครับผมจะได้ สี่ แล้วก็ x กำลังสองส่วนสองแล้วก็อินทิเกรตของ สอง y ผมจะได้เท่ากับ สอง yx นั่นเองนะครับจากศูนย์ถึงหนึ่งนะครับแทนศูนย์ลงไปแทนหนึ่งลงไปแล้วจับลบกัน อันนี้แทนศูนย์ลงไปยังไงก็ได้ศูนย์ครับผมก็เลยไม่แทนเนาะเพราะนั้นผมก็เลยแทนหนึ่งอย่างเดียว เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือจะได้ สิบ บวก สอง y นั่นเอง จากนั้นนะครับเอา สิบ บวก สอง y นะครับไปอินทิเกรตเทียบ y ต่อนะครับอ่าอินทิเกรตเทียบ y ตัวนี้นะครับอินทิเกรตสิบนะครับผมได้เท่ากับ สิบ y นะครับแล้วก็อินทิเกรตของ สอง y นะครับผมก็จะได้เท่ากับ สอง คูณด้วย y กำลังสองส่วนสองนะครับนะจากศูนย์ถึงสองนะครับแทนสองลงไปแทนศูนย์ลงไปนะครับแล้วจับลบกันคำตอบที่ได้นะครับก็คือจะได้เท่ากันครับก็คือเป็น ยี่สิบสี่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นการบ่งบอกได้ครับว่าไอ้ตัวนี้นะครับอ่าเป็นลักษณะของโดเมนหรือว่าเป็นในลักษณะของพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นประโยชน์ของการอินทิเกรตสองชั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วครับเขาก็จะใช้ในเรื่องของการประยุกต์ใช้สำหรับการหาพื้นที่นะครับกรณีที่พื้นที่นั้นเป็นเส้นโค้งแล้วเราไม่สามารถที่จะแทนสูตรทั่วไปได้ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องการที่จะใช้ในส่วนของการอินทิเกรตสองชั้นมาช่วยในการหาพื้นที่ที่มันไม่คงที่นั่นเองนะครับ